วัดี้ทานู้สมตอนนี้บาสอนอยู่ที่เมืองจำพรแขวงสวรรค์เขตตาพี่น้องเขาขี่รถเลาะเห็นลมสมวิวเส้นทางไปบ้านนาคูเมืองจำพรเบิ่งวิวทิวทัศธรรมชาตาาาิสองข้างงทงไฮทงนาจะดูแรง อากาศดีมีมัวมีควายเลีมใหญ่ตออามธรรมนาเนาอบดลาวทางเมืองจำพร้ เป็นเมืองอูเข้าอูปลาของแวงสวรรเขตเป็นเมืองที่มีซื้อเสียงโด่งดังมีแรงท่องเที่ยวที่สำคัญและขึ้นซื้อหลายแห่งเป็นโดนว่าดงรลิงหนองปลาฟ่าบ้านดอนแดงหอใจพิดกวัดหนองลำจันทวัดตาแล้วเก้าทางเก็บน้ำสวย ะบอนเดินอีกเนาะทางจำพรทางจากเทศบาลแขวงสวรรณเทศประมาณ50กว่ากิโลเมตรมากาศสุดยอดเลยรงนายามแรงแถวนี้เป็นบริเทศนาแซงเพราะว่าผมมีน้ำเพียงพอที่จะใส่นาจะปลูกเขา อากาศโชกเก้าเห็นธงไฮธงหน้าเห็นงัวเห็นควาย